หน้าตา
หรือเสียงที่ออกมามีคุณภาพดีขนาดไหน
อืม
สนใจแค่อะไร
หน้าตา
แต่งตัวดีไหม หน้าตาดีไหม ใช่ปะหล่อไหมว่างั้นเถอะ
ใช่
สวยไหม แต่ไม่ได้มองเรื่องของอะไร
ดนตรี
คุณภาพของเสียงที่ออกมา แต่ถ้าเป็นคนที่เรียนปรัชญาเยอะเรียนดนตรีเยอะเนี่ย เขาจะมองข้ามเรื่องพวกนั้นไปเลย แล้วเขาสนใจว่าในตัวคนนั้นน่ะสามารถทำอะไรออกมาได้มีคุณภาพมากแค่ไหน แต่สังคมปัจจุบันเราเป็นอย่างนั้นก็คือว่าเราสนใจแค่เรื่องของอะไร รูปลักษณ์ที่ออกมา แต่ไม่ได้สนใจคุณภาพ ปริมาณ เยอะๆเข้าไว้ แต่ว่าคุณภาพของคนที่เล่นน่ะอาจจะไม่ดีก็ได้ เนี่ย ก็ต้องดู balance เอาว่า แต่ทุกอย่างมันก็ต้องรวมกันนะ ไม่ใช่เราบอกว่าเราไม่สนใจอะไรเลยเปาหน้าตาปล่อยให้มันเน่าไปเลยก็ไม่ได้ ถูกปะในขณะที่เราฝึกเรื่อง skill ปฏิบัติให้เก่งก็ต้องดูแลตัวเองให้มันพอสมควรด้วย ไปดูสิ่งที่เขาแชร์นะร้องเพลงยังเพี้ยนอยู่เลยอะแต่คนโอ้โหชื่นชมว่าร้องเพราะมาก เพราะยังไง ในทางดนตรีร้องเพลงเพี้ยนขนาดนั้นไม่ตรงคีย์ขนาดนั้นแต่สวยมาก เห็นไหมแสดงว่าหูคนฟังเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้หูคนฟังเป็นไง
เพีย
เพี้ยน ถ้าคนชมดนตรีว่าเสียงเพี้ยนแล้วเพราะเนี่ยแสดงว่าคุณภาพของหูคนฟังเนี่ย
เพีย
ต่ำลงแล้ว อันเนี้ยฟังนะ อันเนี้ยครูจึงบอกว่าทำไมเด็กบางคนต้องเรียนดนตรี เพราะว่าถ้าคุณไม่ฝึกเรื่องการฟังให้ดีเนี่ย เขาจะไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเสียงนั้นเพี้ยนหรือตรง ใช่ไหม เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
หนูเวลาฟังเพลงคนร้องเพลงเพี้ยนรู้ไหมว่าเพี้ยน
ไม่เพี้ยนนะ
คนอื่นถ้าคนอื่นร้องเพลงเพี้ยนนะรู้ไหมเราสามารถรู้ได้ไหม
รู้ได้
เพราะหนูหูดี เนี่ย การมันหูดี มันสามารถการกินนะสามารถร้องเพลงได้ตรงคีย์แสดงว่าส่วนหนึ่งของหูเนี่ยเป็นไง เป็นไงครับ ดีพอสมควรเลยแล้วการเราร้องเสียงตามครูเนี่ยร้องนี่ให้ได้ตรงคีย์เนี่ยเนี่ย perfect มากนะ เป็นเด็กที่หายากมากนะ ปกติเด็กทำยากมากรู้ไหมนะตรงด้วยไหมเห็นปะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็น perfectionist นะ เอานะนะ ตรง เห็นไหม เก่งมาก คือถ้าเราดนตรีเนี่ยถือว่าเขาเป็นคนที่หูดีมากนะ หูดีมาก แต่เรื่องของความขี้เกียจไม่บวกนะ ไม่รวมนะเข้าใจปะ หมายถึงว่าพรสวรรค์ในตัวเนี่ยมี ถือว่าเป็นนักดนตรีได้ ยังเปาเป็นได้ทุกคนเป็นได้ตรงเนี้ยเพราะเขาถูกคัดมาแล้วแต่ถ้าเราผมสอนเด็กในห้องเนี่ย40คนเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะทำได้ทุกคนนะ ทำได้1 ถึง 2คนเท่านั้นเอง เป็นเด็กทั่วไป ซึ่งเด็กแบบนี้มีพรสวรรค์ทางหูคือ ear training ดีดีมากเสียงเขาฟังได้ดีมาก อันนี้เป็นพรสวรรค์ ซึ่งตอนโตเนี่ยอาจจะไปเล่นสากลเลยก็ได้นะ แต่เขาจะมีเนี่ยมีพรสวรรค์ตรงนี้ติดตัว บางคนเนี่ยสามารถเห็นเสียงเป็นระดับที่ครูเรียนกับเพื่อนรุ่น เพื่อนครูเฟิร์สอะเพื่อนมีคนหนึ่งชื่อกวาง เป็นแบบเป็น perfect pitch เนี่ยขนาดที่ว่า มีคนมาทำวิจัยนะ คือเขาเห็นเสียงเป็นสี เขาได้ยินเสียงนะปุ๊บเนี่ย ในหัวเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเลย ออกเป็นสีส้ม เฉดนี้เฉดนี้เฉดนี้ แล้วเขาไม่สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ในหัวให้คนทั่วไปได้ เพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นพรสวรรค์ในหัวเข้าใจปะดังนั้นกวางข้อดีของกวางเนี่ยคือ เอกร้องนะ ไม่ต้องมีใครเล่นดนตรีให้ฟังเนี่ยเขาสามารถร้องออกมาแล้วดนตรีเข้ามาเนี่ย ตรงระดับเสียงเป๊ะ เพราะเขามีทดอยู่ในหัวของเขาโยครูก็มี แต่ครูจะนับเสียงเป็นขั้นบันได ครูก็เป็น perfect pitch เหมือนกัน แต่ว่า perfect pitch ในหัวครูเนี่ยเป็นแบบขั้นบันได คือครูเห็นเสียงเป็นขั้นบันได เห็นเป็นอย่างเงี้ย เป็นเสียงนี้แล้วอย่างเงี้ย แต่ของน้องกวางเนี่ย เห็นเสียงเป็นสี อันนี้มีนะ ในทฤษฎีของสากลคือ เขาเรียกคนกลุ่มนี้เป็นพวก perfect pitch perfect pitch pitch ก็คือ pitch อะ pitch ก็คือเป็นคนที่สามารถรับรู้เรื่องระดับเสียงได้ดีกว่าคนทั่วไป อันนี้ก็อาจจะโตมาทำได้ถ้าถูกฝึกตอนเด็กๆ ฝึกฟังเพลง ฝึกร้องเพลงระหว่างวันบ่อยๆเนี่ยเขาจะสามารถ จับเสียงพวกนั้นได้ แล้วก็ไอ้เรื่องการเห็นภาพเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละบุคคล อยู่ที่ประสบการณ์ เขาอาจจะเอาเสียงตัวเองเนี่ยหรือเสียงที่ได้ยินเนี่ยไปจับกับสิ่งที่เขาชอบก็ได้ อาจจะเห็นเป็น กล่องก็ได้ อยู่ในการสร้างจินตนาการในหัวเขาเนี่ยอย่างพวกเด็กเนี่ยเราเวลาจะสอนดนตรีให้เก่งๆเนี่ยมันต้องสร้าง concept ในหัวก่อน เช่น คุณแต่ละคนเนี่ย คุณเห็นเสียงเป็นยังไง ซึ่งเสียงเนี่ยมันจับต้องไม่ได้นะ มันอยู่ในอากาศ แต่มันจะจับต้องอยู่ในไหน
จินตนาการ
ในจินตนาการของเรา ดังนั้นจะบอกว่าเอ๊ะต้องร้องเพลงให้ตรงเสียงสิโอ้โหเป็นสิ่งที่ยากมาก มันเป็นสิ่งที่ยากมาก มันเลยต้องใช้วิธีการอะไรประกอบสร้างอะไรไงเนี่ยค่อยๆช้าๆแล้วทดสอบมาดูว่า ทำยังไงซึ่งสากลเวลาเรียนเปียโนเวลาเรียนตึก XCOM เนี่ย เขา เป็นวิชาสอบด้วยนะที่จุฬาเนี่ย คือเขาจะให้เด็กอะเข้าไปห้องทีละคนตอนสอบนะแต่ครูไม่ได้กลัววิชานี้เลยเพราะว่าครูเป็นคนแบบหูดีจัด ครูที่สอนเปียโนเนี่ยจะกดเปียโนมาตึ้ง และให้เราเนี่ยบอกว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไร ซึ่งคนส่วนมากคนที่เป็นนักดนตรีบางคนเนี่ยสอบตกนะ เห็นไหมแสดงว่าเด็กจุฬาด้วยกันเองเนี่ยที่อยู่ในรุ่นเนี่ย บางคนสอบตกเพราะว่าจริงๆแล้วนักดนตรีไม่จำเป็นจะต้อง มีเป็น perfect pitch คนก็ได้ อาจจะเป็นบางคนก็ได้ แต่ถ้าใครมีก็จะเป็นไง
ดี
ได้เปรียบกว่า ถ้าใครมี perfect pitch ในตัวก็จะได้เปรียบกับผู้อื่น เพราะไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีเช่น tuner เห็นปะ
อืม
เวลาที่
เองได้
เห็นเวลาครูเทียบซอไหม คุณต้องใช้ tuner ไหม ไม่ต้องเวลาครูเทียบขิมเนี่ยคุณต้องใช้เป็น tuner ไหม ไม่ต้องเพราะว่าเสียงมันอยู่ในหัวคุณอยู่แล้วแต่ถ้านักดนตรีบางคนไม่มีพรสวรรค์ด้านนั้นก็ทำไง ต้องเปิดอะไร
จุน
นะ
เปิดโทรศัพท์ แอปพลิเคชัน tuner ขึ้นมาแล้วก็เทียบเสียงกีตาร์จากอะไร
จุดนะ
tuner มานักวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามจะช่วยให้คนนะสามารถจับเสียงได้ อย่างเงี้ยเขามีอยู่แล้ว เล มีเรโดลา ถูกปะ ร้องดิลองตีแล้วร้องด้วยซอนมีซอนเล
ซอน มี ซอน เร มี เร โด ลา
นะซอนมีซอนลา
ซอน ซอน ลา
ซอน
ซอน ลา
โดเล
เร มี
โดเล โดเล
โด เร
อ่ะ สังเกตไหมนี่คุณจะบอกให้ สังเกตไหมเวลาเขาพูดเนี่ยเวลาไอ้ชื่ออะไรนะ
กัน
การพูดอ่ะคุณเป็นคนชอบคุณมีความบกพร่องในการจำชื่อเด็ก <laughs> เวลาการพูดเนี่ยสังเกตไหมว่าการเนี่ย ร้องได้ตรงเสียงใช่ไหมแต่เวลาร้องเนี่ยหรือพูดเนี่ยคล้ายๆเหมือนปากมันอมอะไรอยู่ มันพูดแล้วมันก้องอยู่ในปากอาจจะเป็นเพราะฟันเขาหลอหรือแล้วแต่นะมันเกี่ยวกับเรื่องของลิ้นกับฟันด้วยนะ ซึ่งถ้าคุณฝึกร้องได้ดีเนี่ยคุณจะเสียงเพราะเพราะว่าคุณร้องเพลงได้ตรงคีย์และเสียงไม่ขี้เหร่นะเป็นเด็กที่มีแก้วเสียง หน่อยๆต้องฝึกเนี่ยฝึกง่ายๆเลยร้องคาราโอเกะญี่ปุ่นเนี่ยใช้วิธีการฝึกเด็ก ดนตรีเนี่ยคาราโอเกะเนี่ยเกิดมาจากญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเป็นคนคิดนะที่เป็นโน้ตที่เป็นแบบร้องเพลงแล้วก็มีตัวหนังสือวิ่งตามเงี้ย มันเกิดจากสถาบันของญี่ปุ่นที่อยากให้คนในประเทศอะร้องเพลงเป็น เขาก็เลยใช้วิธีการนับจังหวะนี่แหละ ตึ๊ดๆอย่างเงี้ย นั่นแหละญี่ปุ่นอะทำมาก่อน สังคมโลกเลย ก็คือให้เขาฝึกร้องอะเพลงอะไรก็ได้ ระหว่างวันให้ฝึกร้องเพื่อให้ ปอดมันขยายกระบังลมเนี่ยมันขยายเต็มที่แล้วก็ทำให้ออกเสียงอะไร ชัดเจนขึ้นด้วยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาระหว่างวันไม่ได้ฝึกเนี่ยมัวแต่ให้เล่นเกมตัวเนี่ยอาจจะแบบ ไม่ได้ฝึก skill ตรงนั้นนะ ตรงนั้น ทำได้ต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆทำได้ทุกคนอ่ะ พี่เปายังเคยร้องเพลงให้ครูเลย พี่เปาเนี่ย ครูเคยจากพี่เปาร้องเพลงด้วยนะรู้ป่ะพี่เปาไม่มีนักร้องครูเปามานี่เร็วครูก็ฝึกร้องเพลง อาทิตย์เดียวพี่เปาขึ้นประกวดได้เลย ได้รางวัลมาด้วย โอเค อาตีมาเหลือเวลาแค่2 ชั่วโมงเอง
อีกกี่ชั่วโมง
พวกนี้ไม่เห็นเบื่อเลยเดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยพี่เขาเรียนกับครูต่อประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มไม่จบเลยนะ
อีกกี่นาที
เขาไม่เห็นบ่นเลยเขาอยู่ได้ต่อ
ยังอยู่กับพี่ๆไหมเดี๋ยวแม่ค่อยกลับมารับ
ไม่เอาค่ะแล้วอีกกี่นาทีเหรอครับ
ท่องได้ไหม
ทำได้
ตีให้ถูกต้องเราจะให้กลับบ้าน
โอ
ไม่ผิดเลย
เอา
ผิดเสียงซ่อนมีซ่อนเม ผิดไหมเนี่ยฟังออกไหม ต้องการ